อิเล็กโทนนะครับหรือว่าคีย์บอร์ดนะครับราคาประหยัดนะครับเด้อนะครับสำหรับตัวนี้เป็น Casio นะครับผม เป็น Casio CTK 810 นะครับนี่ท่านใดสนใจนะครับเด้อติดต่อเข้ามาได้เลย นะครับสภาพตามนี้นะครับมี stand วางโน้ตให้นะครับ 3,300 บาทนะครับตัวนี้ 3,300 บาทรวมส่งฟรีนะครับตัวนี้ก็จะมีลงจังหวะไม่ได้นะครับนี่นะครับอยากรู้ว่าเครื่องไหนลงจังหวะได้ไม่ได้นะครับให้ดูจากตรงนี้นะครับ rhythm เนี่ยครับ rhythm นี่คือจังหวะนะครับถ้าโทนนี่คือเสียงอย่างเช่นรุ่นนี้นะครับมีทั้งหมด515โทนก็คือ515เสียงนะครับรุ่นนี้515เสียงนะครับอันนี้ดูง่ายๆนะครับนี่ก็จะเป็นกลุ่ม นะครับตัวนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับก็จะดูง่ายนะครับถ้าเป็น rhythm คือจังหวะ120 rhythm คือ120จังหวะนะครับก็จะมีจังหวะประเภท8 beat 16 beat ballad dance pop rock นะครับก็จะตามเลขเลยนะครับมาจนถึง for piano นะครับถ้ามีลงจังหวะได้นะครับ รุ่นไหนที่ลงจังหวะได้มันจะเขียนว่า user style นะครับถ้าเป็น Casio จะเขียนว่า user style นะครับ แล้วถ้าเป็นตัวนี้ song bank song ก็คือเพลงนะครับ100 ก็คือ100 เพลงที่มาในเครื่องนะครับแล้วก็จะมี user song เนี่ยถ้าตัวนี้ลงจังหวะลงเพลงได้แต่ว่าลงจังหวะไม่ได้นะครับดูง่ายๆนะครับ หลายๆท่านก็ส่งมาให้ดูว่ารุ่นนี้ลงจังหวะได้ไหมนะครับให้ท่านสังเกตจากตรงนี้นะครับ สังเกตตรงนี้หรือวิธีการหนึ่งก็คือ เข้าไป rhythm ครับแล้วก็ไปที่000นี่ครับเข้าไปที่000ของ rhythm นะครับนี่เห็นไหมครับ rhythm 000และให้ท่านกดลบ1ครั้ง นี่เห็นไหมครับมันจะเป็นจังหวะเลย ถ้าเป็นรุ่นที่ลงจังหวะได้ถ้ากดลบมาปุ๊บมันจะเป็น user นะครับในส่วนของ rhythm นะครับนี่อันนี้คือ rhythm คือจังหวะ โทนคือเสียงนะครับ song คือเพลงในเครื่อง นะครับรุ่นนี้เพิ่มขึ้นมาจากรุ่นราคาประหยัดทั่วไปคือมี registration ก็คือมีแบงค์ นี่ครับปกติรุ่นราคาประมาณนี้จะบ่มีแบงค์นะครับแต่รุ่นนี้จะมีแบงค์ให้นี่ครับมีทั้งหมด8แบงค์เหมือนกับรุ่น 4400 4200 เลยนะครับนี่ครับกดตรงแบงค์ใช่ไหมครับมันจะมีทั้งหมด8แบงค์ ข้อดีของแบงค์คืออะไรครับข้อดีของแบงค์คือเราไม่ต้องไปกด โทนแล้วก็เลือกหาจังหวะตรงนี้นะครับเลือกหาเสียงตรงนี้เรากดตรงนี้ได้เลยนะครับเช่นตัวนี้คุณยังเล่นอยู่ที่ จะไปที่แบงค์5แล้วกันนะครับเมื่อกี้ save ไว้ที่แบงค์5นะครับเป็นจังหวะ นี่ครับเป็นจังหวะบอสโนวานะครับถ้าเครื่องไหนไม่มีจังหวะหมอลำทำยังไงนะครับมีหลายท่านถามว่า ถ้าเครื่องที่บ่มีจังหวะหมอลำอยากเล่นจังหวะหมอลำเฮ็ดจังได ให้ท่านเข้าไปที่ rhythm ครับ ให้หาจังหวะนี่ครับ มันจะเขียนประมาณนี้นะครับ BSA NVA ก็คือ Bossa Nova นะครับหรือจังหวะ Bossa ก็ได้นะครับ Bossa จังหวะ Bossa เนี่ยนะครับ อันนี้จังหวะ Bossa อยู่ที่70นะครับมันก็จะอยู่ในกลุ่มของลาตินนะครับจังหวะ Bossa Nova หรือว่า Bossa เนี่ยจะอยู่ในกลุ่มลาติน ครูเที่ยงที่ใส่จังหวะนี้แทนจังหวะหมอลำเพราะว่าในเครื่องนี้ลงจังหวะไม่ได้แม่นบ่ครับเขาต้องรู้จักว่าจังหวะใดที่มันเล่นใกล้เคียงกันได้ถึงไม่มีเราเอามาเล่นใกล้เคียงกดคอร์ด นี่ครับนี่สังเกตเวลารุ่นแบงค์ครับมันมีแบงค์โซโล่กลอง นี่ครับเห็นป่ะครับ อันนี้เป็นราคาประหยัดที่สามารถเล่นหมอลำได้ นะครับ แล้วก็รุ่นนี้สามารถนี่ครับลงเปลี่ยนเสียง เห็นไหมครับ เราไม่ต้องไปกดหาเสียง 30 40 นะครับ 075 ไม่ต้อง เราสามารถเอามาเซฟไว้ได้เลย เปลี่ยนเสียงแซก เปลี่ยนเสียงโหวต นี่นะครับผมสภาพประมาณนี้เลยนะครับท่านไหนสนใจนะครับเด้อ 3,300 บาทส่งฟรีแถมหนังสือโน้ตนะครับมี stand วางโน้ตให้แถมอะแดปเตอร์ให้นะครับ 0815747015 นะครับ 0815747015 นะครับ ราคานี้ราคารวมส่งนะครับ 3,300 บาทนะครับ 3,300 บาทสภาพสวยๆตามนี้เลยนะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ